เมนูบ้านๆวันนี้ จะมาทำหมูผัดหวานกัน กินกับข้าวสวยร้อนๆเพลินมากค่ะ ตามมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันตามด้วยหอมแดง ผัดไปให้หอมเลย จากนั้นใส่หมูสามชั้นลงไปผัด ผัดให้เข้ากัน เติมน้ำลงไปให้มิดหมูเลย จากนั้นปรุงด้วยน้ำปลา น้ำตาลปี๊บ ซีอิ๊วดำ ผัดต่อไปค่ะ ตอนใกล้จะเสร็จคือกลิ่นหอมมากค่ะ เสร็จแล้วค่ะกับเมนูหมูผัดหวาน รสชาติหวานเค็ม หมูสามชั้นหวานนุ่มมากค่ะ กินคู่กับข้าวสวยร้อนๆฟินมากค่ะ เมนูต่อไปจะเป็นเมนูอะไร อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดถูกใจกันด้วยนะ ที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้เจี๊ยบด้วยนะคะ